สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มันจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 741 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอให้พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูพี่ครับชอบอะไรกันไหนทักทายน้องได้ อยากดูรูปเพิ่มเติมมาเพิ่มในการตัดสินใจบอกน้องแจ้งน้องได้เลยครับพี่ครับยินดีให้บริการครับพี่ๆครับขออย่างเดียวพี่ๆครับดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่เนาะและระวังอย่างเดียวครับพี่ครับระวังไม่ทันพี่ๆครับนี่ปิดก่อนได้ก่อนนะพี่เนาะให้ผู้ที่ปิดก่อนได้ก่อนครับพี่ครับนี่กติกาเรามีแค่นี้ครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วก็จัดกันไปครับพี่ๆครับนี่แต่เราอย่างเดียวพี่ๆระวังไม่ทันเพราะว่าวันนี้พี่ๆครับเย็นๆแบบนี้ น้องบอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ครับ <coughs> ขอไปพี่ครับพี่ๆเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆครับมี3ช่วงราคาพี่ๆครับ300 400 500 บาทเท่านั้นพี่ๆก็เป็นเจ้าของได้แล้วครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องราคาสบายกระเป๋าแบบนี้ ถ้าน้องไปไวเกินไปต้องขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับแล้วก็ เย็นๆแบบนี้พี่ๆน้องจะพยายามกระชับเวลาให้น้องพี่ๆเนาะยิ่งเย็นๆวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้พี่ๆครับยิ่งต้องกระชับเวลาให้พี่ๆเพราะว่าเข้าใจว่าเย็นๆนะพี่ๆครับเป็นช่วงเวลาพักผ่อนนะพี่ๆเนาะจะได้แบบไม่รบกวนเวลาพี่ๆมากจนเกินไปครับพี่ๆครับเอ้าก่อนจะเริ่มต้นรับชมครับพี่ๆรบกวนนิดเดียวครับพี่ครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆนะแล้วก็ถ้าพี่ๆเพิ่งเข้ามาเจอช่องเฮงดีพระบ้านนะครับพี่ๆรบกวนอีกหนึ่งครั้งครับพี่ครับถ้าแบบว่า ดูแลดีดูแลแหมเข้าท่าเข้าทางดีครับพี่ครับรบกวนกดติดตามช่องเฮงดีให้ด้วยครับพี่ครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านลงคลิปใหม่แล้วครับพี่ๆครับแล้ววันนี้พี่ๆเริ่มต้น <coughs> ขอไปพี่ๆเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าเนาะพี่ๆเนาะนี่เลยพี่ๆโอ้โหแบบนี้ครับพี่ๆครับแม่ช่วงนี้ครับพี่ๆครับอากาศเปลี่ยนแปลงพี่ๆเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะพี่เนาะยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ๆครับเอ้าเริ่มต้นรายการที่1ครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่อันนี้เลยพี่ๆลองดูนี่ของดีทีเด็ดครับพี่ครับแบบนี้พระสมเด็จคะแนนพี่ครับวัดพระสมเด็จคะแนนแบบนี้พี่ๆลองดู วัดปราสาทบุญญาวาสครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะเนี่ยพระเนื้อผงขาวๆแบบนี้ครับพี่ครับพระเนื้อผงขาวๆแบบนี้เป็นพระเขาเรียกว่าอะไรพี่นั้นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนครับพี่ครับแบบนี้วัดปราสาทบุญญาวาสแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับนี่เนื้อออกโซนขาวๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเอา300 บาท เปิดประเดิมรายการแรกบอกได้เลยว่าราคาเอามาแบ่งปันแค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆนี่พ่อท่านฮกพี่ๆหรือว่าพ่อฮกตัวไม่ต้องหลวงพ่อฮกครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆเป็นพระพุทธรุ่นแรกแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพระเนื้อผงเก่าๆแบบนี้หลวงพ่อฮกครับพี่ครับนี่วัดท่าข้ามครับพี่ครับวัดท่าข้ามแบบนี้นะพี่ๆนะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เข้มขลังดีครับพี่ครับเข้มขลังดีแบบนี้นะพี่ๆเนาะหลวงพ่อฮกวัดท่าข้ามแล้วพี่ลองดูนี่ ชัดเจนขนาดนี้ครับพี่ครับวัดท่าข้ามแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะแบบนี้เลยพี่ๆสวยงามดีแบบนี้เอาไป300 บาท รายการที่2ก็เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่3ครับพี่ๆครับรายการที่3พี่ๆลองดูนี่พระสมเด็จองค์นี้แม่เก่าดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแต่ผมดูว่า จะเป็นพระเกจิหรือเปล่านะพี่น้องแบบนี้พี่ๆครับเหมือนจะเป็นพระเกจิอาจารย์จัดสร้างนะพี่ๆนะแบบนี้แต่ไม่ทราบที่ครับพี่ครับลองดูพี่ๆสวยงามดีเหมือนกันครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้ลองดูพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะเนื้อเก่าๆแก่งๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเนี่ยน้องดูว่าน่าจะเป็นพระเกจิอาจารย์หรือเปล่าพี่ๆน่าจะเป็นยุคใหม่ขึ้นมานะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเผื่อชอบกันพี่ๆเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่4ครับพี่ๆครับรายการที่4พี่ๆลองดูนี่พระเปิมนี่โอ้โหสวยไหมครับพี่ๆครับแบบนี้ผมชอบนะองค์นี้พี่ๆจะให้ดูนี่เห็นไหมครับพี่ครับเม็ดแร่นะพี่น้องเม็ดแร่เม็ดกรวดแบบนี้เต็มเต็มพี่ๆองค์นี้เต็มเต็มจริงๆพี่ๆครับอัดแน่นอัดเต็มแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะแก่มวลสารนะพี่น้องแก่มวลสารแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ครับดูเม็ดแร่เต็มๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เม็ดแร่เต็มๆแบบนี้เลยพี่ๆอย่างนี้บางทีอาจจะเป็นแบบก้นๆนะพี่น้องเป็นแบบก้นๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบอย่างนี้พี่ๆเก่าจริงๆสวยจริงๆแล้วแบบจัดหนักจัดเต็มเรื่องแร่แบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่5ครับพี่ๆครับนี่พระขุนแผนครับพี่ครับพระขุนแผนแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับนี่พระขุนแผนแบบนี้สวยงามดีนะพี่ๆนะเราดูเนื้อหาแบบนี้พี่ๆกรุบ้านกลางเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆพายคู่ตัดเดี่ยวแบบนี้ครับพี่ครับพายคู่ตัดเดี่ยวพิมพ์เล็กแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบพี่ๆลองดูเนี่ยเก่ากึกครับพี่ๆครับนี่ดูพี่ๆนี่ ให้ดูเลยพี่ๆนี่ค่อยๆเจาะลงไปครับพี่ๆครับค่อยๆเจาะลงไปแบบนี้เป็นไงพี่ๆเก่าดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะอย่างเงี้ยเอาไป300 บาท ไม่แพงครับพี่ครับไม่แพงบอกได้เลยว่าวันนี้วันเสาร์แบบนี้พี่ๆไม่ให้เหงาแน่นอนครับพี่ครับแบบนี้เอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่6ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆอันนี้จะเป็นพระผงหลวงปู่ดูนะพี่ๆนะพระผงหลวงปู่ดูแบบนี้ครับพี่ครับเป็นพิมพ์สมาธิฐานดอกบัวครับพี่ครับแบบนี้หลวงปู่ดูวัดสแกลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่อย่างนี้นี่พระเนื้อผงเก่าๆสวยงามดีแบบนี้อยู่ในตลับ1ใบพี่ๆครับมีตลับให้1ใบแบบนี้สามารถไปใช้ขึ้นคอได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ๆเลข1แล้วก็มีดอเด็กแบบนี้นะพี่น้องเลข1แล้วก็มีดอเด็กแบบนี้หลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่ๆครับแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นคราบที่กรอบนะพี่เนาะคราบที่กรอบ เอาไม่ออกด้วยน่าจะติดข้างในหรือเปล่าครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่เลข1อย่างเงี้ยครับพี่ๆครับแล้วก็มีตอนเด็กแบบเนี้ยหลวงปู่ดูวัดสแกแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับ <coughs> สวยดีแบบนี้เอาไป400 บาท มีตลับให้1ใบแบบนี้พี่ๆเอาไปใช้ได้เลยนะพี่น้องแบบนี้เอา400ครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่7ครับพี่ๆครับรายการที่7พี่ๆลองดูนี่ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าผมเรียกว่าไม่ทราบที่ดีกว่านะพี่น้องไม่ทราบที่ครับพี่ครับแบบนี้เป็นพระเนื้อผงพี่ครับพระเนื้อผงมีการลงรักเห็นไหมครับพี่ครับมีการลงรักปิดทองแบบนี้ครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีบางจุดในรักเขาหลุดล่อนออกไปนะพี่เนาะเนี่ยเลยครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆพระเนื้อผงเก่าๆแบบนี้เราดูพี่ๆนี่เนื้อผงแบบมันๆแบบนี้เลยนะพี่นะแน่นๆมันๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆนี่ลงรักปิดทองแบบนี้ครับพี่ๆครับลงรักปิดทองแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าพี่ปางอุ้มบาทไม่ต้องเหมือนเป็นปางอุ้มบาทแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้โอ้โหดูครับพี่ครับแบบนี้เก่าดีสวยดีมากๆครับพี่ครับแบบนี้เลี่ยมพลาสติกแบบ3ห่วงมาให้เรียบร้อยครับพี่ๆอย่างเนี้ยลองดูน้องไม่ทราบที่แบบนี้เอาไป300 บาท อย่างนี้คิด300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ รายการต่อมารายการที่8ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่เหรียญพระพุทธชินราชหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่นะงดงามจริงๆพี่ลองดูนี่ให้ดู ผิวสวยๆแบบนี้และพระเหรียญสวยคมครับพี่ครับสวยคมดีตัวอักขระตัวยันสวยงามและคมชัดดีแบบนี้พี่ๆเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆเนาะอย่างเนี้ยผมบอกได้เลยว่าราคาเอามาแบ่งปันไม่แพงเลยครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆนี่อย่างเงี้ย ไม่แพงพี่สวยงามและคมชัดดีครับพี่ครับต้องบอกว่าสวยงามและคมชัดดีมีคราบเดิมๆแบบนี้ครับพี่ครับนี่คราบเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะพี่ๆนะลองดูพี่ๆครับเนื้ออัปปาก้าแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะแบบนี้สวยจริงๆครับพี่ครับต้องบอกว่าสวยจริงๆแบบนี้ลองดูนะพี่ๆเนาะเนี่ยโอ้โหพี่ตัวหนังสือเป็นไงพี่ตัวอักขระตัวยันสวยงามและคมชัดเป็นแท่งเป็นสันแบบนี้ครับพี่ๆครับดูสวยๆแบบนี้ลองดูเอา300 บาท ราคาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบครับพี่ๆครับแค่ค่าเลี่ยมก็ตีไปแล้ว100ครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่9ครับพี่ๆครับแบบนี้นี่ สวยไหมพี่ๆครับแบบนี้เหรียญหน้าเสือโอ้โหดูพี่ๆเขาเรียกอะไรพี่นะเข้มขลังดุดันดีนะพี่น้องเข้มขลังดุดันดีครับพี่ครับแบบนี้นี่หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะพี่น้องวัดบางพระแบบนี้ครับพี่ครับนี่เลยพี่ครับนี่เขาเรียกอะไรนะพี่นะ ตำนานนะพี่ต้นตำนานยันเสือเพ่นแบบนี้ครับพี่ครับลองดูแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบพี่ครับเป็นเหรียญหน้าเสือแบบนี้ครับพี่ครับเป็นเหรียญหน้าเสือแบบนี้หลวงพ่อเปิ่นครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆจะมีร่องมีรอยนิดนึงนะพี่น้องมีร่องมีรอยนิดนึงแบบนี้แต่ว่าสวยงามดีเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้พี่ๆเอาไปคล้องคอได้เลยครับพี่ครับแบบนี้หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระแบบนี้เอาไป300 บาท ไม่แพงบอกแล้วพี่ๆครับวันนี้โอ้โหเอามาแบ่งปันแบบราคาในเบ้าหวิวครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่10ครับพี่ครับแบบนี้เป็นเหรียญเขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะผมจำชื่อไม่ได้ละเหรียญธรรมจักรนะไม่ต้องเหรียญธรรมจักรหลวงพ่อลีพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญธรรมจักรหลวงพ่อลีวัดอโศการามแบบนี้ครับพี่ครับลองดูเลยพี่ๆครับพระอาจารย์ลีหรือว่าหลวงพ่อลีเจ้าอาวาสวัดอโศการามแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้สวยงามดีพี่ๆเจ้าของเดิมเนี่ยเขาน่าจะเอาไป2เหรียญเนี่ยพี่ๆครับเจ้าของเดิมเขาน่าจะเอาไปชุบนะพี่น้องเอาไปชุบทองมาใหม่ครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆได้มาอย่างเงี้ยครับพี่ๆครับน้องได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆแต่ว่าสวยงามดีนะพี่ๆนะดูนี่สวยงามและคมชัดดีครับพี่ครับนี่เหรียญยังดูสวยงามและคมชัดดีอยู่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ ไม่รู้ว่าเจ้าของแบบว่าแบบไม่ชอบสีทองแดงหรือเปล่าพี่ครับแบบนี้เลยเอาไปชุบทองมาด้วยพี่เนาะเลยเอาไปชุบทองมาพี่ครับแบบนี้สวยแวววาวเลยครับพี่ครับแบบนี้นี่สวยๆแบบนี้คลาสสิกดีพี่ๆอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่เนาะอย่างเงี้ยโอ้โหดู สีทองอร่ามตาดีจังเลยครับพี่ๆครับแบบนี้นี่ดูตัวหนังสือสวยงามและคมชัดจริงๆพี่ๆเหรียญยังดูสวยงามคมชัดดีอยู่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เจ้าของเขาน่าจะแบบว่าอยากได้ให้สวยขึ้นนะพี่เนาะเอาไปชุบทองมาแบบนี้เอา300 บาท เหรียญหลวงพ่อลีเอา300ครับพี่ๆครับรายการต่อมาอันนี้รายการที่11ครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อเกษมเขมโกมทบ7ครับพี่ครับแบบนี้มณฑลทหารบกที่7ค่ายสุรศักดิ์มนตรีจัดสร้างแบบนี้ครับพี่ๆครับอันนี้จะเป็นเปียกทองเก่านะพี่ครับเปียกทองเก่าๆเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยพี่ๆอันนี้น่าจะเอาไว้แจกกรรมการครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้สวยงามดีมทบ7พี่ๆครับปี2518แบบนี้สวยดีครับพี่ครับสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะเปียกทองเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเปียกทองเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยตัวอักขระตัวยันเป็นไงครับพี่ๆสวยงามและคมชัดเด้งๆอย่างนี้ครับพี่ๆครับเอาไป400 บาท รายการต่อมารายการที่12ครับพี่ๆครับรายการที่12พี่ๆอันนี้จะเป็นเหรียญพัดยศนะพี่เนาะเหรียญพัดยศนะครับพี่ๆครับเนี่ยดูนะพี่ๆนะเขาเขียนว่า พระครูสมุทรธรรมสุนทรพิธีทำบุญอายุครบ6รอบฉลองสมณศักดิ์ครับพี่ครับแบบนี้ชั้นเอกครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆเนาะอย่างนี้เลยครับพี่ๆนี่สวยดีครับพี่ครับแบบเนี้ยเจ้าของเดิมเนี่ยพี่ๆเขาเอาไปชุบทองมาแบบเนี้ยสวยงามดีครับพี่ครับแบบนี้ปี2517นะพี่ๆนะเหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้เอาไปชุบทองมาใหม่ก็เลยแบบดูแวววาวนิดนึงครับพี่ครับแบบนี้แต่ว่าก็สวยไปอีกแบบนึงครับพี่ๆดูเหรียญยังดูสวยงามและคมชัดดีอยู่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้นี่ครบ6รอบฉลองสมณศักดิ์ชั้นเอกแบบนี้ครับพี่ครับลองดูนะพี่เนาะพระครูสมุทรธรรมสุนทรหรือว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้ต้นตลับยันตะก้ออุ้ย <laughs> ต้นตำรับยันตะก้อที่ลือเรื่องครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับปี217แบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่13ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อกวยชุตินทโรพี่ๆพูดถึงชื่อหลวงพ่อกวยชุตินทโรแล้วผมบอกได้เลยว่าถ้าแบบพี่ๆที่สนใจในเรื่องพระเครื่องนะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่ๆผมว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะหลวงพ่อกวยชั่วโมงนี้นะพี่ๆนะหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยผิวเขาจะออกแบบบ้านๆเดิมๆนิดนึงพี่ๆครับผิวจะออกบ้านๆเดิมๆแบบแห้งๆอย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะผิวเก่าๆเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับได้มาอย่างนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยผมว่าคลาสสิกดีพี่ๆอาจจะไม่ดูแวววาวแบบดูหม่นๆนิดนึงพี่ๆแต่ว่าดูพอสะท้อนแสงเนาะพี่ๆเนาะเห็นไหมครับพี่ๆครับเขาจะมีแบบน้ำทองแบบกระจายๆอยู่ที่พื้นเหรียญแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีหลังยันหนุมานแบบนี้ครับพี่ๆครับพระบ้านๆเดิมๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับปี2521พิธีผูกพัทธสีมาปี2521หลังยันหนุมานแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบลองดูเอาไป400 บาท บอกแล้ววันนี้ครับพี่ๆครับมี3ช่วงราคาพี่ๆครับ300 400 500แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น300แล้วครับพี่ๆครับ400 500มีไม่กี่รายการครับพี่ๆเลือกดูเอาครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆครับหลวงพ่อเกษมเขมโกอีก1เหรียญเป็นเหรียญกลมแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ลองดูนะพี่ๆเนาะปี2018แบบนี้ครับพี่ๆเหรียญกลมหลวงพ่อเกษมแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ๆสวยๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้แม่สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูเนี่ยในตาคมชัดดีในหูนี่คมๆเลยครับพี่ครับในหูคมๆแบบนี้เลยอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบพี่ครับหลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางเป็นเหรียญกลมแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยผมดูว่าน่าจะเป็นเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลหรือเปล่าพี่ๆลองดูแบบนี้นะพี่ๆนะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้เอาไป300 บาท เนี่ยหลวงพ่อเกษมเขมโกเหรียญกลมแบบนี้พี่ๆจำชื่อรุ่นไม่ได้ครับพี่ครับแบบนี้เอาไป300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่15ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆนี่นารายณ์ทรงครุฑหลวงพ่อเพิ่มวัดแคพี่ๆหลวงพ่อเพิ่มวัดแคแบบนี้อยุธยานะพี่เนาะพระนครศรีอยุธยาแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับสวยงามดีพี่ๆนี่หลังยันแบบนี้นะพี่ๆนะหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยครับพี่ๆพระนารายณ์ทรงครุฑแบบนี้นะพี่ๆเนาะเหรียญหล่อเก่าๆครับพี่ครับเป็นเหรียญหล่อเก่าครับพี่ครับหล่อเก่าหล่อโบราณแบบนี้นารายณ์ทรงครุฑเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้เก่ากึกเลยครับพี่ๆต้องบอกว่าเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเหรียญหล่อนารายณ์ทรงครุฑครับพี่ๆครับนี่เลยสวยงามดีแบบนี้สวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูหลังยันนะพี่ๆเนาะหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเพิ่ม วัดแคพระนครศรีอยุธยาแบบนี้เอาไป300 บาท ราคาแบบนี้หวานเจี๊ยบครับพี่ครับหวานเจี๊ยบพี่ๆรายการต่อมารายการที่16ครับพี่ๆครับรายการที่16พี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โห ดูพี่ๆผมเห็นแล้วผมบอกได้เลยว่าแปลกสุดจริงๆพี่ๆครับลองดูเลยพี่ๆเต่าหลวงพ่อเงินแล้วพี่ลองดูโลหะแบบเนี้ยพี่ๆครับอย่างเงี้ยโอ้โห อดใจไม่อยู่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะเลี่ยมเลนเนี่ยพี่ๆเวลาเลี่ยมเลนแล้วเขาจะดูแบบหลอกตาเรานิดนึงพี่ๆตรงเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนเลนนูนนะพี่น้องเลนนูนเวลาเรามองเขาจะมีแบบวุบวิบวุบวิบอย่างเงี้ยเห็นไหมครับพี่ๆครับเหมือนเขาขยับไปอย่างเงี้ยพี่ๆลองดูแต่ว่าลงกล้องตรงๆแบบนี้เห็นไหมครับพี่ๆโลหะแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าเก่ากึกครับพี่ครับต้องบอกเลยว่าเก่ากึกแบบนี้ให้ดูที่ใต้ท้องก็ได้พี่ๆแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะโลหะเขาเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเจอแบบนี้แล้วผมบอกได้เลยว่าหนีไม่ออกครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆสวยจริงๆพี่ๆโลหะนี่เก่ากึกเลยพี่แล้วก็เลี่ยมมาแบบนี้โอ้โหคลาสสิกดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท ราคาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบพี่ๆราคาขนมหวานเลยครับพี่ๆครับแบบนี้รายการต่อมารายการที่17ครับพี่ๆครับลองดูเนี่ยพี่ๆอย่างเงี้ยชอบไหมครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้พี่ๆน้องได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่โอ้โหกรอบค่อนข้างเก่านิดนึงเนาะพี่ๆเนาะกรอบค่อนข้างเก่านิดนึงครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ตาหมวกแก๊ปจมูกชมพู่ดูยิ้มๆนิดนึงแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่มีมือลองนั่งครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆเนาะองค์อ้วนๆลำๆสวยงามดีครับพี่ครับลองดูเนี่ยพี่ๆเนี่ยเนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อหาโลหะแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับลองดูเนี่ยพี่ๆนี่ดูรอยช่อใต้ฐานแบบนี้ครับพี่ครับรอยช่อใต้ฐานแบบนี้นะพี่ๆนะเก่ากึกมาเลยพี่ๆเก่ากึกมาเลยเอ๊ะอันนี้เป็นอะไรนะ อ๋อเป็นเหมือนอะไรเขาเศษอะไรเขาติดอยู่ข้างในครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆเนาะแบบนี้เก่าๆได้มาบ้านๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้เอาไป400 บาท <coughs> ไม่แพงพี่ๆครับไม่แพงบอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆครับ รายการต่อมาพี่ๆเป็นพระมเหสวนหลวงพ่อโบ้ยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆนี่โลหะเก่ากึกแบบนี้ครับพี่ๆครับโลหะเก่าๆแบบนี้หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวพี่ๆจะเป็นหลังจะเป็นนาคปกนะพี่เนาะหลังจะเป็นพระนาคปกแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้พี่ๆนี่พิมพ์สองหน้าแต่ว่าคนละแบบกันนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะโลหะเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับนี่พระมเหสวนกับเป็นปางนาคปกนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่จะเป็นปางนาคปกกับพระมเหสวนแบบนี้หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนี่โลหะเก่าๆสวยงามดีจัดจ้านดีแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับเอ้ยอันนี้เดี๋ยวนะพี่นะอจอันนี้หลวงพ่อบ่ายหรือเปล่าพี่ๆถ้าจำไม่ผิดนะพี่ๆนะน่าจะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อบ่ายหรือเปล่าพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยนะพี่ๆนะอยู่ๆก็ลืมไปเฉยเลยพี่ๆอยู่ๆก็ความจำลืมไปเฉยเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เดี๋ยวนะพี่ๆนะลองดูครับพี่ครับแบบนี้น่าจะใช่หลวงพ่อบ่ายนะพี่ๆผมถ้าจำไม่ผิดเนาะพี่ๆเนาะอันนี้ผมอยู่ๆก็ลืมไปเฉยเลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเนี่ยเหรียญหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยนี่สวยงามดีแบบนี้นะพี่ๆนะจะให้ดูครับพี่ครับจะให้ดูเลยพี่ๆลองดูแบบนี้อ๋อไม่ใช่หลวงพ่อแก้วพี่ๆหลวงพ่อแก้วนะพี่เนาะนึกออกแล้วพี่ๆครับเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้วพี่ๆครับนี่หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับนี่โอ้โหเหรียญหล่อเก่าหล่อโบราณแบบนี้ไม่ควรพลาดครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่ควรพลาดเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่20ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้นี่ อันนี้จะเป็นชินเงินนะพี่นะเป็นชินเงินครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเก่าดีสวยดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูได้เลยพี่ๆครับพระพุทธชินราชใบเสมาชินเงินแบบนี้สวยจริงๆพี่ๆครับหลังลายผ้าแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังลายผ้าแบบนี้นะพี่ๆนะสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับหลังลายผ้าสวยๆแบบนี้ครับพี่ครับนี่พระพุทธชินราชใบเสมาชินเงินแบบนี้สวยดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะลองดูเนี่ยพี่ๆสวยจริงๆนี่สวยจริงๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาทโอ้โหดูราคาสิครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเล้าใจครับพี่ครับต้องบอกเลยว่าเล้าใจจริงๆพี่ๆไม่แพงครับพี่ครับบอกเลยว่าอันนี้เอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ๆลองดูพูดไปพูดมานะครับพี่ๆครับถึงรายการที่20นะพี่ๆเนาะเจอรายการที่400 บาทเนี่ยออกมาไม่กี่รายการเองครับพี่ๆครับเอ้ารายการต่อมาเนี่ยเป็นรายการที่21ครับพี่ๆครับแบบนี้พระร่วงนั่งหูยานลพบุรีแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าเก่าจัดพี่ๆลองดูในองค์เนี้ยสำหรับพี่ๆที่ท่านใดที่ชอบพระเนื้อชินเนาะพี่เนาะเนื้อพระกรุเก่าๆครับพี่ๆครับนี่เนื้อชินตะกั่วชินเงินอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆไม่ควรพลาดครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเก่าจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ต้องบอกว่าเก่าจริงๆสวยจริงๆพี่ๆลองดูเลยนี่โอ้โหดูชินตะกั่วเขาแบบนี้ครับพี่ครับมีสนิมแดงขึ้นหน่อยๆแบบนี้นะพี่นะมีสนิมแดงขึ้นแบบนี้ครับพี่ๆพระร่วงนั่งหูยานลพบุรีแบบนี้งดงามจริงๆครับพี่ครับแล้วมีการเลี่ยมจับขอบมาแบบนี้ครับพี่ๆอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกสุดๆพี่ๆลองดูแบบนี้นี่ชินตะกั่วออกเข้มๆนิดนึงนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับผ่านการใช้งานมาแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้เจ้าของเดิมเขาเลี่ยมไว้ใช้แบบนี้นะพี่ๆเนาะลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป400 บาท งดงามจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆสวยงามและมีความเข้มขลังดีแบบนี้เอาไป400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่22ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ปางซ่อนหาเมฆสิทธิ์แบบนี้เขียวๆแบบนี้ครับพี่ครับเขียวๆแบบนี้หลวงพ่อทับวัดอนงครับพี่ๆลองดูแบบนี้เมฆสิทธิ์เก่าๆสวยงามดีมีรอยจานแบบนี้หลวงพ่อทับชัดเจนดีครับพี่ครับแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆนี่เมฆสิทธิ์เก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับอย่างนี้ลองดูพี่ๆเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ครับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหเป็นอีกหนึ่งรายการที่หายากจริงๆพี่ๆหายากจริงๆพี่ๆลองดูพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวแบบนี้พี่ๆมีโอกาสที่ พอเหมาะพอเจาะนะพี่เนาะมีโอกาสได้มาอย่างเงี้ยพี่ๆครับลองดูอย่างเนี้ยดูโลหะเห็นไหมครับพี่ๆเปิดมาเจอโลหะแบบนี้ถึงแม้จะไม่ทราบที่แต่ขึ้นโลหะมาแบบนี้พี่ๆผมบอกได้เลยว่ายังไงก็โดนพี่ๆลองดูแบบนี้เก่ากึกเลยครับพี่ครับลองดูพระบ้านๆได้มาแบบนี้พี่ๆส่องลงกล้องทีเดียวลงกล้องตรงนี้พี่ๆผมบอกได้เลยว่าแค่นี้โดนใจแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆเนาะหลวงพ่อแก้วครับพี่ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวแบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีพระบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับต้องบอกว่าพระบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไป400 บาท ไม่ค่อยเคยเจอนะพี่นะทางบ้านผมไม่ค่อยเจอเลยครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อแก้ววัดนางสาวพี่ๆนานๆจะได้เจอสักองค์หนึ่งครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่ๆเนาะอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับลองดูเนี่ยพี่ๆคลาสสิกจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อแก้ววัดนางสาวนะพี่เนาะแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับเอา400 บาทครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่24ครับพี่ๆครับรายการที่24พี่ๆลองดูแบบนี้นี่อันนี้เป็นหลวงพ่อเพชรนะพี่นะหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อทวีวัดลงช้างแบบนี้ครับพี่ๆครับจังหวัดพิจิตรพี่ๆหลวงพ่อเพชรพิจิตรนะพี่น้องแบบนี้เป็นเหรียญหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับพระบ้านๆน้องได้มาแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ อันนี้หลวงพ่อทวีนะพี่นะหลวงพ่อทวีวัดโลงช้างแบบนี้ออกจัดสร้างครับพี่ครับลองดูแบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ออกวัดโลงช้างแบบนี้เก่าดีสวยดีเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่25ครับพี่ครับหลวงพ่อเพชรอีกหนึ่งรายการพี่ๆแต่ว่าอันนี้จะออกวัด วัดอะไรพี่นะ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเป็นจอบใหญ่ครับพี่ครับเป็นจอบใหญ่แบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ อันนี้ผมสันนิษฐานนะพี่นะว่าเขาน่าจะผ่านการใช้งานมาแล้วทีเนี้ยก็เอามาวางไว้เหมือนเดิมครับพี่ครับแบบนี้เอามาวางไว้ก็เลยจับตัวเป็นหิ้งแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ครับแบบนี้แต่ว่าเห็นได้เลยว่าสภาพพระพี่ครับผ่านการใช้งานมาบ้างครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้แล้วก็แบบเหมือนว่าพอแบบ ไม่ได้เอาไปเลี่ยมนะพี่เนาะก็เอามาเก็บไว้อย่างเงี้ยพี่ๆครับก็เลยผิวเขาเลยปิดกลับมาอย่างเงี้ยครับพี่ๆครับผิวปิดกลับมาแบบนี้ลองดูเนาะพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรแบบนี้จอบใหญ่หลวงพ่อเพชรครับพี่ๆครับเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่ 26 ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่พระปิดตาโต๊ะกลางแบบนี้หลวงพ่อทาพันเนียงแตกครับพี่ครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่ๆนะเมฆพัดเก่าๆแล้วตรงนี้พี่ๆลองดูนี่ เอกลักษณ์เลยครับพี่ครับแบบนี้หลังแบบนี้นะพี่น้องหลังยุบแล้วก็มียันด้านในแบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นเนื้อเมฆพัดแบบนี้ด้วยพี่ๆหลวงพ่อทาพันเนียงแตกครับพี่ครับเขาเรียกว่าหลังโต๊ะกลางนะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่ๆครับ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบสวยดีสวยดีครับพี่ครับลองดูเนี่ยน้องถ้าไปดูพี่ๆเผื่อไม่เห็นภาพนะพี่น้องเนี่ยขนาดประมาณไซส์เนี่ยพี่ๆเหรียญ5แบบนี้พี่ๆครับความสูงนะพี่เนาะความสูงเท่ากับเหรียญ5แบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูอย่างนี้เอาไป300 บาท <coughs> เมื่อกี้เอาเหรียญ5วางไว้แล้วพักเก็บ <laughs> เกือบแล้วพี่ๆเกือบได้เจอเหรียญ5ผมแล้ว รายการต่อมารายการที่27ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระกลีบบัวพี่ๆครับกลีบบัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหลังพระปิดตานะพี่ๆนะแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี้ต้องบอกว่าองค์นี้นะพี่ๆเนาะมีรอยลั่นครับพี่ๆครับมีรอยลั่นตรงนี้ เห็นไหมครับพี่ๆตรงด้านหลังจะเห็นชัดเจนแบบนี้มีรอยลั่นน่าจะเกิดจากการกระแทกครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆเนาะให้ดูก่อนว่ามีรอยลั่นตรงนี้นะพี่ๆนะบอกกันก่อนเลยพี่ๆเดี๋ยวจะบอกว่าอุ๊ยไปถึงปุ๊บเอ้าทำไมมีรอยลั่นไม่เห็นบอกเลยบอกแล้วนะพี่ๆนะแจ้งให้ทราบแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้เนี่ยลองดูนะพี่นะมีรอยลั่นตรงนี้ให้ดูตำหนิรอยลั่นก่อนพี่ๆเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่ครับหลังพระปิดตายันสี่แบบนี้ครับพี่ครับยันสี่แบบนี้นะพี่ๆนะแบบนี้สวยงามดีเป็นพิมพ์ทรงกลีบบัวหลังพระปิดตาแบบนี้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่ครับลองดูเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่28ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่โอ้โหหลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นพระพุทธข้างอุแบบนี้ครับพี่ครับเหรียญพระพุทธข้างอุแบบนี้หลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยแบบนี้เก่าๆพี่ๆลองดูดิโลหะเขาเก่าดีจังเลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้นะพี่ๆนะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ครับพระบ้านๆได้มาแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่หล่อเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่29ครับพี่ครับรายการที่29นี่เสียนกลมแบบนี้ครับพี่ครับเสียนกลมเนื้อตะกั่วนะพี่เนาะเสียนกลมเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเนียมวัดน้อยแบบนี้ครับพี่ครับลองดูพี่ๆเลี่ยมจับขอบมาแบบนี้พี่ครับนี่เลี่ยมจับขอบมาแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆได้มาจากสุพรรณบุรีแบบนี้เลยอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ครับเสียนกลมสองหน้าแบบนี้หลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ครับนี่พิมพ์สองหน้านะพี่ๆนะสองหน้าแบบนี้หลวงพ่อเนียมครับพี่ครับเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่30ครับพี่ๆครับรายการที่30พี่ๆลองดูแบบนี้งบน้ำอ้อยหลวงพ่อโบ้ยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยเก่าๆกึกๆเลยพี่ๆพลาสติกเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆงบน้ำอ้อยหลวงพ่อโบ้ยแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะเก่าจริงๆพี่ๆครับต้องบอกว่าเก่าจริงๆสวยจริงๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบลองดูได้เลยพี่ๆเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่31ครับพี่ๆครับแบบนี้พระปิดตาพี่ๆครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะแบบนี้พี่ๆพระปิดตาปลดหนี้หลังยันนะนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆครับหลังยันนะแบบนี้พระปิดตาปลดหนี้หลังยันนะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีแบบนี้ครับพี่ๆเราดูเนี่ยโอ้โหสวยงามดีครับพี่ครับแบบนี้มีเส้นเกษานะพี่ๆนะนี่เห็นเส้นเกษาอยู่ครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเลยพี่ๆนี่ดูมีผสมเส้นเกษาด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้หนาๆสวยงามดีครับพี่ครับนี่ องค์นี้สวยงามดีเล็กๆดีครับพี่ครับไม่ได้ใหญ่มากนะพี่เนาะเดี๋ยววัดให้ดูครับพี่ๆน่าจะไซส์เนี่ยพี่ๆอ่ะไซส์เทียบกับเหรียญ5ก็ใหญ่กว่าเหรียญ5หน่อยนึงนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆครับใหญ่กว่าเหรียญ5นิดนึงพี่ๆลองดูแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับพระปิดตาหลังยันนะนะพี่น้องแบบนี้เอ้ยพระปิดตาปลดหนี้หลังยันนะแบบนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี มีแผ่นตะกรุดตรงนี้พี่ครับมีแผ่นตะกรุดตรงนี้นะพี่น้องลองดู2อันแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยพี่ๆอย่างนี้เอาไป300บาท นี่เอา300ครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่32ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่รูปถ่ายหลวงพ่อเดิมครับพี่ครับรูปถ่ายนั่งหลังเสือหลวงพ่อเดิมแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เก่ากึกเลยพี่ๆเป็นอัดกรอบกระจกนะพี่ๆนะลองดูพี่ๆเนี่ยดูจะเห็นขอบกระจกแบบนี้พี่ๆเห็นไหมเอ่ยเนี่ยพี่ๆนะลองดูพี่ๆเขาจะเป็นอัดกรอบกระจกหน้าหลังครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่รูปถ่ายนั่งหลังเสือแบบนั่งหลังเสือนะพี่น้องแบบนี้หลวงพ่อเดิมพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีกระดาษหนังไก่เก่าๆครับพี่ครับลองดูเนี่ยครับพี่ๆอย่างเงี้ยจะเป็นรอยฟองไหมเนาะรอยฟองอากาศที่แบบว่าเขาไม่ได้แนบกระติดกับกระจกครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆนี่รูปถ่าย กระดาษหนังไก่ครับพี่ครับแบบนี้ลองดูหลวงพ่อเดิมครับพี่ครับลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้สวยงามดีพี่ๆเอาไป400บาท รายการต่อมารายการที่33ครับพี่ๆครับ นี่เลยพี่ๆลองดูนี่เขี้ยวเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับเขี้ยวเก่าๆแบบนี้แก่ชราดีครับพี่ครับลองดูนะพี่ๆเนาะแบบนี้สายเครื่องรางไม่ควรพลาดครับพี่ๆครับนี่แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆสวยจริงๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้สายเครื่องรางสายเสือไม่ควรพลาดครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆ <coughs> เป็นเขี้ยวนะพี่ๆนะเป็นเขี้ยวครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆผมดูน่าจะเป็นแบบประมาณว่าเขี้ยวซี่กันนะพี่น้องเขี้ยวซี่ครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆอย่างนี้เอาไป500บาท <coughs> รายการต่อมาครับพี่ครับรายการที่34พี่ๆลองดูนี่รูปถ่ายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้นะพี่ๆนะอันนี้จะเป็นแบบรูปถ่ายเปลือยๆพี่ๆครับแล้วเขาก็เอาไปเลี่ยมนะพี่น้องเอาไปเลี่ยมแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้เก่าดีสวยดีเหมือนกันพี่ๆลองดูเลยนี่ประหลอดท่วมๆพี่ๆครับประหลอดท่วมๆเห็นไหมครับพี่ๆครับแบบนี้เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดู กระดาษหนังไก่ครับพี่ครับกระดาษหนังไก่เหมือนกันพี่ๆเก่ากึกเหมือนกันเลยพี่ๆลองดูแบบนี้มีประหลอดท่วมๆเลยนะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเอาไป400บาท เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการรองสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับรายการที่35พี่ๆลองดูนี่พิษสมรแบบนี้ครับพี่ๆพิษสมรแบบนี้ เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้นะพี่ๆนะเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยพี่ๆสามารถเอาไปใช้ติดตัวเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเก่าๆสวยงามดีได้มาบ้านๆแบบนี้ผมเห็นแล้วแบบสวยจริงๆพี่ๆลองดูเนี่ยค่อยๆไล่เจาะไปนะพี่น้องค่อยๆไล่เจาะค่อยๆไล่ส่องดูครับพี่ครับแบบนี้จะเจอความเก่าแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยดีพี่ๆอย่างเงี้ยลองดูนะพี่ๆเนาะเอาไป400 บาท เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการสุดท้ายรายการที่36ครับพี่ครับแบบนี้เป็นตะกรุดครับพี่ครับเป็นตะกรุดเขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะตะกรุดพิษสมรหลวงพ่อแก้วครับพี่ครับตะกรุดพิษสมรหลวงพ่อแก้วแบบนี้นะพี่เนาะลองดูพี่ๆนี่ดูโอ้โหดูเก่ากึกแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่ากึกแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่รักเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ตะกรุดพิษสมรแบบนี้ครับพี่ครับตะกรุดพิษสมรแบบนี้หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะพี่ๆนะแบบนี้ลองดูพี่ๆนี่เก่าดีสวยดีแบบนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆเก่าจัดๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าดีจัดจ้านดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะแบบนี้โอ้โหดูพี่ๆเก่าจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้ลองดูนะพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยเอาไป500 บาท ตะกรุดครับพี่ครับตะกรุดพิษสมรแบบนี้ครับพี่ๆหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับพี่ครับแบบนี้ความยาวเดี๋ยวนะพี่ๆเดี๋ยวน้องวัดให้ดูพี่ๆขออภัยแป๊บนึงปึ๊บ ตะกรุดความยาวอยู่ที่ประมาณสัก3 นิ้วนะพี่เนาะผมว่าน่าจะสัก3 นิ้วครับพี่ๆ3 นิ้วพอดีเลยพี่ๆครับแบบนี้นี่ตะกรุดความยาว3 นิ้วแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พิษสมรแบบนี้หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูเลยนี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆเนาะแบบนี้เอา500 บาท เอาสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้คลิป EP 400 741ครับพี่ๆครับน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆลองดูครับพี่ครับชอบอะไรกันไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องแจ้งน้องได้เลยนะพี่ๆนะยินดีให้บริการครับพี่ๆครับวันนี้ประมาณนี้เลยพี่ๆราคาวันนี้เอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆครับ300 400 500เท่านั้นพี่ๆแต่ส่วนใหญ่แล้วพี่ๆครับ300เท่านั้นเลยพี่ๆผมเท่าที่ผมนับดูนะพี่เนาะ400กับ500เนี่ยมีไม่เกินสัก10ไม่ถึง10รายการครับพี่ครับลองดูครับพี่ๆวันนี้บอกแล้ววันเสาร์แบบนี้ไม่ให้พี่ๆเหงาแน่นอนครับพี่ครับเนี่ยพอดีเลยพี่ครับ30 นาทีพอดีเป๊ะแบบนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่ๆครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับยังไงแล้วพี่ๆเย็นๆวันเสาร์แบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆแล้วเรามาเจอกันวันพรุ่งนี้ครับพี่ครับตี 5และ4 โมงเย็นเหมือนเช่นเคยพี่ๆที่นี่เลยพี่ๆครับแม้วันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงนะพี่เนาะแต่ราคาพระเครื่องของน้องนะพี่ๆครับเฮงดีพระบ้านนะพี่ๆยังถูกเหมือนเดิมพี่ๆครับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ